พี่ถามเรื่องข่าวดราม่านิดนึงที่บอกว่าที่ไปงานอะไรสักอย่างแล้วเรากับชาล็อตมีเรื่องแบบเออไม่ ตึงกันอะไรอย่างงี้
คือจริงๆก็วันนี้ได้มีการคุยกันก่อนที่จะมางานแล้วอะไรเงี้ยก็ได้มีการแบบพูดคุยกันว่าเอ๊ะปัญหาในการทำงานคืออะไรบ้าง1 2 3 4จริงๆก็เป็นเรื่องภายในที่ทั้งคู่ก็ต่างที่เหมือนแบบอาจจะยังไม่เคยพูดคุยกันแต่หนูว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนเป็น feel พี่น้องอยู่ด้วยกันแล้วก็มันมีความผู้หญิงกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทั้งคู่ก็คือ เก็บอาการไม่เก่งอะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนแบบเฮ้ยฉันไม่พอใจแบบนี้ฉันไม่พอใจแบบนี้แต่สุดท้ายคือวันนี้ได้คุยกันแล้วก็โอเคแล้วค่ะหาจุดตรงกลางได้
ปัญหานี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมคะพี่ฟ้า
เคยหนูว่า เหมือนผู้หญิงกับผู้หญิงแบบพี่น้องทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ด้วยกันมากๆหรือกันเราทำงานด้วยกันมากๆบางทีมันมีเรื่องที่ไม่พูดกันตรงๆก็มีอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่มีการเคลียร์กันเลยใช่ไหมคะต่างคนต่างเก็บ
จริงๆมีค่ะมีก็มีทั้งปัญหาที่เป็นเรื่องเดิมๆแล้วก็ปัญหาใหม่ที่ยังไม่เคยแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นพี่ณวัฒน์บอกว่าอยากจะเรียกร้องให้คุณมาคุยเหมือนกันว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เลยค่ะที่ได้คุยไป อ๋อ
โดนดุไหมเพราะว่าเราต้องอยู่ในคนกว้างๆแล้วแบบอาการเรามันออกทั้งคู่เลย
ไม่ได้เชิงกับโดนดุค่ะแต่ว่าเขาก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆทางผู้ใหญ่ก็เหมือนเขาป้อนแต่งานให้เราก็ไม่เคยรู้เลยว่าปัญหาภายในมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเหมือนวันนี้ก็บอสก็เรียกไปคุยแล้วเราก็อธิบายว่าโอเค1 2 3 4มันเป็นอย่างนี้นะข้อแรกในการอยู่ด้วยกันในการ humble หรือการเคารพซึ่งกันและกันอะไรมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
แล้วผู้หญิงที่แบบที่บอกว่ามีปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรอะ
หนูว่ามันเป็นปัญหาจุกจิกมากกว่าในเรื่องของการหนึ่งคือในเรื่องของการ วางตัวด้วยและการใช้โซเชียลหรือว่า เรื่องที่ไม่พูดกันตรงๆมันทะเลาะกันเหมือนแบบความผู้หญิงกับผู้หญิงเป็นอารมณ์เดียวกันนิสัยคล้ายๆกันอะไรอย่างงี้มั้งคะอาจจะด้วยความที่ ที่ผ่านมาเราเป็นคนไม่ค่อยพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราได้ปลดล็อก 100%หรือยังคะแบบปัญหานี้
จริงๆก็ปลดล็อก100%แล้วค่ะก็มีการจบ หาจุดตรงกลางว่าเราปรับเขาปรับอะไรอย่างเงี้ยในการทำงานเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาที่เรามานั่งดู feedback ว่าอ๋อโอเคมันภาพมันออกไปเป็นแบบนั้น ก็น้อมรับในสิ่งที่แบบเกิดขึ้น
ตอนที่เราเห็น feedback ของแฟนๆเราตกใจมากว่าเราอาการออกขนาดนั้นเลย
ไม่ <chuckles> ก็นิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะอยู่ในจุดที่แบบว่าเป็นดราม่าแบบ หลายๆคนให้ความสนใจขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มันสนิทใจกันไหมคะหลังจากเคลียร์กันแล้ว
ก็ มีการพูดคุยกันว่าหลังจากนี้จะคุยกันให้มากขึ้นถ้าสมมุติว่ามันเกิดเรื่องอะไรที่เรารู้สึกนอยหรือไม่โอเคกันก็คือพูดเลยไม่ต้องเก็บอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนงานคู่ก็ยังไม่ได้ปฏิเสธที่จะไม่รับ
อ๋อไม่ได้ปฏิเสธค่ะก็ยังสามารถทำงานด้วยกันได้ปกติ
เรียบร้อยแม่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็คือรับงานได้
นะคะ
ขอบคุณ
ได้
รับได้ค่ะเหมือนเดิมค่ะปกติค่ะ
ก็จะ